ค่ะเราอยู่กับ เอ็กซ์ เก้า เอ Ai Box ปลดล็อกหน้าจอ แรม สี่ หกสิบสี่ ซี พี ยู สี่บวกสี่ แปด คอที่ สอง หัวใส่ซิมได้นะคะ หรือแชร์ hotspot ก็ได้ เสียบเข้ากับช่อง CarPlay นะคะ จอก็จะถูกปลดล็อกขับรถแล้วดูภาพได้นั่นเอง และก็เราจะมีแอปให้ใช้งานนะคะ อ้าว YouTube ไม่มีโฆษณา service ฟรีตลอดชีพค่ะ
ไม่ผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเธอบ่เอาเด้อบาปกรรม
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลขสามหกหนึ่งหนึ่ง
คนสิว่าเอานิน หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยาเป็นสู้ผัวเขาเมียอายสิงอนมาสิเอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไป นะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าว
หลังจากสองร้อยเมตร เลี้ยวขวาเล็กน้อย ให้ไปตามถนน เจ็ด
มาเมียมาแล้วมาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลักลับหล่อหล่อน้องละว่ามันตายอยากมาความสอนมันบ่มีอายเอออยากให้เลยมาเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เออ
หรือจะดูทีวีนะคะ คอซีรีส์คอหนัง
ก็จะขยายไปก่อสร้างขุดเจาะน้ำมันก๊าซธรรมชาติค้าปลีกไปจนถึงดูแลคนสูงอายุ ส่วนวันและเวลาขายที่ยังไม่ประกาศใครสนใจสาม
จะดูหนังดูบอลนำทางได้หมดเลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกท่านในครอบครัว
ไหมคะ ใช่เจ้า เออฉันเคยมาถามราคาใบนี้แล้วใช่ไหมคะ
อ่านะคะ พี่ๆท่านใดสนใจลองมาเสียบดูได้นะคะ เจ้ากล่องนี้สามารถใส่ซิมแล้วโทรออกได้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เรามีแอปพร้อมให้ใช้งานแบบนี้นะคะ ประกันหนึ่งปีดูแลตลอดชีพลองมาลองเสียบจ้า